หน่อไม้เริ่มเขย่าเลยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยถือหัวเลย
อืม
อ้า หน่อใหญ่ครับ เขย่าก็พอเขย่าอยู่มันหน่อใหญ่ มาเด้อ
อืม
จ้าพี่น้อง เขย่าแหนง งามๆสวยๆ แหนงหน่อไม้อ่อนๆอวบๆจ้า ป้าแหนงนี่ใหญ่ค่ะพี่น้องนั่น สวยๆเลยจ้า
งามคักเนาะ
แมน นี่ สวยๆเลยจ้า หน่องามแท้ ไป อวบๆเลยพี่น้องน้ำหมอกน้ำหมอกน้ำไม้น้ำหมอกจ้า อืมอ่อนเด้ ฮักกับมวนพร้อมพี่น้อง จ้า ฟันอันนี้มันนะ นี่ เรียบร้อยจ้าสวยๆจ้า ขนาดแนงสูงๆไม่ขี้ต้มเลยพี่น้องไม่ใช่หมดเอาขึ้น แหนงน้อยๆ จ้า จ้า อืม อ่อนๆจ้า อืม ถอนขึ้นมาหมดโคนเลยเอออ่อนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาหน่อยเอาแหนงนี่ก่อนจ้า เดี๋ยว เอาทีหลังเอาทีหลัง โอ้มันแมงบ่ได้ซ้ำ ลืมมันแมงทางข่อย ไป
เออ
จ้า จ้าสามแหน่งพี่น้อง อืม แหน่งอ่อนๆงามอวบๆอวบๆเลยจ้า แหน่งสวยๆจ้าพี่น้อง สมุดใส่ไว้ จ้า ก้อนนี้ได้สี่ ก้อนนี้ได้สี่แหนงจ้า สี่แหนงอ่อนๆเลยจ้า ไปอ๋อสามแหนงถึงงาม <laughs> ว่าสิบ่ได้หน่อไม้พี่น้อง นี่ อ๋อตะทึงน่ะเฮ้ยพี่น้องตะทึงน่ะงามน่ะ จ้าสามแหนง จะทำยังไงเอาเนี่ยตะทึงเนี้ย จ้า
ได้หลายบ่มื้อนี้ เอาพอได้ซับเนาะ
นี่
พอได้ซับได้ฟัน
ยังบ่หาบ่หายังบ่ครึ่งอยู่ หาไปเรื่อย หาไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งจ้า บอกมันชะมือก็เอาเด้อจ้ะเด้อ เอาไว้ไป ต้มใส่
อืมบวบผักนี้ เนาะ
อืม
มันผัก
ตัวนี้เป็นหน่อขึ้นกับดินตัวนี้บ่แม่นแหนงเด้อพี่น้องเด้อ หน่อได้บวบนะคือหน่อขึ้นกับดินเด้อจ้า
เริ่มหายากลงเรื่อยแล้วนี่ ไปป่าแต่ก็เริ่มเหี่ยนเลยเนาะ
แต่พอได้เล่มอยู่
อ่าพอได้เล่มนี่ดอกแต่ว่ามันน้อยลงเตะ
เออมาทางหน่อย มันบ่หลายๆนะ อันนี้โน่นี่อันนี้งามคือโน่ อ่ะบงมัน แหนงพอดีแกงแซ่บ เอ๊ะปักมือกูไป
ยาวมาเลย
เรียบร้อยจ้า หน่อไม้สวยๆ งามๆเลยจ้าพี่น้องเบิ่งหน่อยนี่
ไปไป
ไป
ในสำนักเอาสำนั้นเนาะ
แมน
ไปเรื่อย
หาไปเรื่อยๆจ้า เบิ่งนี่มีแต่หน่อใหญ่ๆ บอกมันเอาไว้ไปใส่ตำป่าเด้อพี่น้อง เรียบร้อยจ้าไป